เขาจะค้ำทาพ่อใหญ่ม่อนก่อนนะ <coughs> เกิดเป็นคนก็ต้องกินข้าว กองทัพต้องเดินด้วยท้อง แง่ย้อนเข้าตัวเป็นแง่ย้อนเป่าลมใส่กระลูกโป่ง
พ่อ เฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้ โอ้ยมันสิแตกเข่าเสืออยู่บัดนั้นว่าสิพากูไปซื้อวีวันเฮิบ
อืมกินข้าวก่อนค่อยไป มามามากินข้าว
ให้หยังกินล่ะ
แล้วมา
มัมอิหยังมัมหมู
มามั่ว
โอ้ พ่อเพื่อนมัมงัวมัมควายนี่กูบ่มักดอกสมงัวสมควายกูบ่มักปานใดวะ
เกิดเป็นคนก็จะเรียกกินจะสมดี
ก็บ่ล่ะแนวบ่เพื่อนเอาแนวมัก แนวมักนี่มักสมลิง
เฮ้ย สมลิง
อืม
มันมีอยู่ตีเดียวนี่
โอ้ยก็มีแหละเนาะ
เฮ้ย บอกกันเนี่ยหาจะเฮ็ด
หาได้ลิงมา
เออ
เอาเด้อสิบอกไว้ที่ถ้ำสมลิงเด้อ
เออ
แต่วันต้องมีสองตัวเด้
มีสองตัว
แมน เฮาได้ตัวหนึ่งมาแม่นบ่ ได้มาก็ เอาค้อนเหมาะตัวหนึ่งเปาะ
นี่
พอมันตายแล้วปุ๊บ ซุ่มมือซุ่ม ตีนมันนี่ตัดออก
อ่า
เอาไปแกงใส่หน่อไม้ส้ม
อ่า
บามันสุกแล้วมันสิกำหน่อไม้ส้มจะรอจะแลอยู่เฮาก็มือมาแหนเลย
เฮ้ ย
บ่ได้เอาค้อนตักกินยาก บาดนี้วิธีการเฮ็ดส้มบาดนี้ มาฮอดเฮาก็คั่วตัวนึงแม่นบ่ล่ะตัวเฮาขามันเรียบร้อยแล้วนี่
อ่า
มาเฮาก็เอาเนื้อมันมาฟัก ดีๆใช่เลย เอาเกลือใส่จักหน่อยตำกระเทียมใส่คั่น ผงชูรสโห้ย กะว่ามันพอดีแล้วเด้ว่าซั่นสิเป็นส้มแล้วเด้ว่าซั่น โตที่เฮาบ่คันคั่ว
อ่า
เฮามันเอามันไปนั่งพิงฝาไว้แม่นบ่ล่ะมันสิแขนกุ่นๆแม่นบ่ล่ะมือกุ่นๆแม่นบ่ล่ะ
อ่า
มันสินั่งสั่นเขาซังร้องอยู่จังซี่ดอก ซุ่มเฮาคั่นเรียบร้อยแล้วเฮาก็ยัดใส่ปากมันบัดนี้ยัดเข้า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 ท้องไข่อ่องร่อง
ห่วย กันหูจังไดว่าว่ามันสิเป็นสมบัติ
มันยามมันเป็นส้มบ่มันสิสังเกตง่ายๆมันนั่งอยู่จั่งซี้บ่ล่ะ
อ่า
ขี้มูกก็สิย้อยยำๆ น้ำลายก็สิเหยโยดโยดอยู่
เว้ย
บัดมันเป็นซะแท้บัดเนี่ย ขี้ไก่ขางสิจ๋อขาวอากลากเต็มปากเต็มซ่านดังอยู่ดอก
อุ้ย อีหลีนี่
อืม
เราย่ำสิกินเดี๋ยวผู้พี่
ยามสิกินแม่นบ่ล่ะไปฮอดเฮาก็ได้ถ้วยมาเฮาก็มาตรงข้างมันจังซี่แหละ คมท้อง ปั๊บมันก็สิฮากแอะ ใส่ถ้วยแม่นบ่ล่ะ อยากกินยามใดก็เอาถ้วยไปตรงคมแอะ
ว้าย
แซ่บ เสียผู้เคยกิน
เอ๊ะ มากินหรอก
เป็นหยังเอาคือบ่กินมันอิ่ม
มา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 
กินมันอิ่มซะก่อน
เฮ้ยมากินหรอก
ได้ เศร้าแล้วบ่
เช้าแล้ว
มันก็ว่าเว้าเรื่องส้มลิงก็สิอิ่มบ่เป็นเว้ย
กินผู้เดียวจะโลดนั่น
กินเขาวก็ยังกินเป็นชั่วโมงบ่นี่แหม
เฮ้ยส้มลิง
บ่อยากดอกส้มงัวแนวอยากกูอยากแต่ส้มลิงล่ะ <laughs> มันบ่วางสิมึงก็สิบ่เฝ้าบ่ฟังนำ หามเอ้ย เร็วเร็วเร็วเด้อ